อ่า อ่าตายเอาขอไม้หน่อยไม้หน่อย สองอ่า เออเรือเข้าไป อ่าอ่า
อ่า
อ่าเจ้าที่เอาไม้เข้าหน่อยเออเอาไม้เสร็จดีเขาหน่อยอ่า
นี่ก็เป็น ประเพณีตักบาตรนะครับ
อ่าใส่เลยเดี๋ยวก็ ตักกันมานะครับอ่ารับน้ำมนต์จากหลวงปู่เผือกวัดบุรีของเรา นะครับ วันนี้ รับน้ำมนต์แล้วขอให้อยู่เย็นเป็นสุข
พามารับบุญนะครับงาน ตักบาตรพระร้อยนะครับ
อย่ามีโรคมีภัยนะครับ คิดอะไรขอให้สมความปรารถนา นะครับขอให้รวย
โอ้โหกระดกลิ้น
รวยเลย ครับ อ่า แล้วก็จะมารับบาตรของท่านหน้าบ้านของท่านนะครับ
นพดล
ไม่ต้องรีบร้อนหรือจะทำบุญพระป่า
ตอนนี้ครับ ไลฟ์สดอยู่
วัดบุรีของเรา
ไลฟ์หน่อยช่วยไลฟ์หน่อย
ก็กราบเรียนเชิญเลยนะครับ
อธิบายเลย
ครับวันนี้ก็
อ่ารับน้ำมนต์
วันนี้นะครับก็มา
จากหลวงปู่เผือกวัดบุรีของเราอ่า
ทำบุญนะครับ สืบสานประเพณีไทยนะครับทำบุญตักบาตรนะครับในช่วงเช้านะครับ
อ่า
ก็อยู่ในเขตนะครับตำบลบางรักใหญ่นะครับ วันนี้ก็ มาทางพี่สสนนท์นะครับลิ้มไพศาลลิ้มเจริญกิจนะครับ ก็มาร่วมทำบุญนะครับ ตักบาตรตอนเช้านะครับ ริมน้ำนะครับ วัฒนธรรมเดิมนะครับ ของชาวคลองอ้อมนะครับ ก็วันนี้มา
วัดบุรีของเราอาจจะได้จะเข้าฝั่งฝั่งโน้น
ร่วมทำบุญในช่วงเช้านะครับ
อ่า
วันนี้ก็มีคนมาร่วมทำบุญนะครับ
เดี๋ยวเราจะเข้านะครับฝั่งกันดู
ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ วัฒนธรรมเดิมนะครับ ของบ้านริมคลองนะครับ ก็
อะไรนะอ๋อที่เรือ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีพี่เจตครับ
นี่เรามาทำบุญนะครับสืบสานประเพณี ตักบาตรพระร้อยแปดแปดที่คลองอ้อมนะครับที่น้องต้น ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านมองดูทองนะครับที่ตำบลบางรักใหญ่ก็ มาอาศัยพื้นที่นะครับผมทำบุญ ผมก็ไม่เคยมาในครั้งแรก
พี่เจตบอกพี่เจตบอกว่าบุญรักษาทุกท่านครับ
โอ้ขอบคุณครับพี่เจต โอนเงินเข้ามาได้พี่เจตเนี่ยเลขบัญชีข้างล่างนะครับร่วมถวาย พระป่านะครับร่วมกันนะครับพี่เจต
นี่นี่นะครับ
พี่รับให้หน่อยยกพี่รับให้หน่อย
วัฒนธรรมเดิมนะครับของบ้านริมคลองนะครับ นะครับคลองอ้อมนะครับ วันนี้ก็
อันนี้คืออะไรแม่
ร่วมทำบุญนะครับ ก็
มองวัดอินยามอง
มี ผู้อยู่อาศัยนะครับ ในบ้านริมคลองคลองอ้อมนะครับ ก็มาร่วมทำบุญตักบาตรเป็นจำนวนมากนะครับ ก็เป็นวัฒนธรรมเดิมของพี่น้องชาวบางรักใหญ่นะครับ ที่อยู่บ้านริมคลองนะครับ
ก้าวไกล เราตามายิ้มหวาน
ก็มีตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วครับมาทำบุญ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
ดีแล้วมาคนเดียว
มากับเมียไม่ร่วง
วันนี้มาทำบุญตอนเช้าครับ มากับพี่สสครับ
นี่พามานะ กี่วัดนะวันนี้ต้น เราขึ้นไม่ไหวนะ กี่วัดนะครับคุณแม่
กี่วันนะครับ
น่าจะเจ็ดวัด
เจ็ดวัดคุณแม่บอกเจ็ดวัดมีวัดอะไรบ้างครับคุณแม่
วัดบุรีมาเดือบางศรีราชเสาธงหิน ราชประคองธรรมวัดทิมวัดบางแพรก
อืม
แม่คุณแม่ทำทุกปี ต้นนี้ทุกปีไหมแม่
ปีค่ะ
เมื่อกี้บอกต้นถามว่าปกติตื่นเช้าไหมต้นบอกเปล่าครับ
ไม่เอาถึงไม่แฉก
นี่จะเป็น
สาธุ
แล้วคุณแม่ไม่ไม่ไม่ลงมาตักบ้างเหรอครับ
วันนี้ก็มีตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับเช้าหัวค่ำเลย ก็พระพระสงฆ์ก็มาจำนวนเจ็ดวัดนะครับก็มาเรื่อยๆนะครับ พี่น้องที่อยู่บ้านริมคลองนะครับก็มาร่วมทำบุญตักบาตรตอนเช้านะครับวัฒนธรรมเดิมนะครับของพี่น้องชาวคลองอ้อมนะครับตำบลบางรักใหญ่ ขอคลองขอคลองตรงคลองบางไผ่เพิ่มหน่อย ขอคลองนะครับ ขอคลองตรงคลองบางไผ่เพิ่มหน่อย
ขอคลองเลยเหรอครับ
ใช่ครับอันนี้คือขอคลองเลยใช่ไหมครับ
ครับเลยแล้วขอคลองเลยครับจะเอาไปทำอะไร มันเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติเลยขุดคลองขุดเหรอครับหรือว่าไงครับ
น่าจะประมาณขุดขอขุดเพิ่มครับอ๋อขอไฟ
แต่นี้เป็นคลองอ้อมนนท์นะครับเป็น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 แม่น้ำเจ้าพระยาสายเก่าใช่ไหมครับคุณแม่
ใช่ค่ะ
นี่คือ
สายเก่าสายโบราณเลย
นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาก่อนที่มันจะมีการ ตัดไปเส้นทองอื่น
ที่ยังมีขุดใหม่ทางนู้นน่ะ คือสมัยโบราณ
ขอคลองเลยครับ
ขอไฟขอไฟเพิ่มตรงคลองบางไผ่หน่อยครับ
อ๋อครับนึกว่าขอคลอง
นะครับ ตอนแรกเขาพิมพ์มาขอคลอง
ไปรับเรื่องเลยนะครับ
ใครอ่ะต้นใครอ่ะ ช้าหน่อยช้าหน่อย คุณอมรรัตน์มาแล้วคุณอมรรัตน์
ถ้าถ้าโบราณเขาว่าเมื่อก่อนนี้พระเจ้าอยู่หัวองค์ไหนก็ไม่ทราบก็เคยล่องเรือมาคลองนี้
หลวงพ่อต้นรังเหรอ
รัชกาลที่ห้าครับ
เออใช่
นะครับรัชกาลที่ห้าเคย นำร่องขุดคลองอ้อม
ใช่
ตั้งแต่เดิม
แล้วคุณแม่ว่ายน้ำเป็นไหมครับ
เป็นค่ะ
เด็กริมคลองก็คือว่า
อ๋อเด็กริมคลองเป็นทุกคน
สวัสดีค่ะวัดต้มเตี้ยงนะครับ
ครับ อันนี้วัดส้มเกี้ยงนะครับครับนมัสการครับอาจารย์ครับนมัสการครับ
มาซะแล้ว
ครับ
ครับไปร่ำไปรวยทุกคนนะครับ
สาธุ
แต่ปีหน้าเจอกันใหม่แล้วผมอยู่รอดไปไม่รู้เลย
อ๋อวันนี้เราก็มีมูลนิธินะครับสยามนนทบุรีนะครับ ก็คอยดูแลนะครับความปลอดภัยนะครับพี่น้องที่มาร่วมทำบุญนะครับช่วงเช้านะครับ
แยกคลองตรงนี้ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับตอนนี้อยู่ในบรรยากาศนะครับของคลองอ้อมนะครับตำบลบางรักใหญ่นะครับวันนี้ก็มีทำบุญตักบาตรนะครับ ประเพณีเดิมนะครับของพี่น้องชาวบางรักใหญ่ที่อาศัยอยู่ติดริมน้ำนะครับคลองอ้อมก็มาร่วมทำบุญ ใส่บาตรกันในช่วงเช้านะครับวันนี้ก็ มีคนมา ทำร่วมบุญนะครับเป็นจำนวนมากนะครับก็เป็นประเพณีดั้งเดิมนะครับของพี่น้องชาวบางรักใหญ่นะครับที่อาศัยติดอยู่กับคลองอ้อมนะครับก็วันนี้ก็ พี่สสนนท์นะครับไพศาลลิ้มเจริญกิจนะครับก็มาร่วมทำบุญนะครับตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ตั้งแต่เช้านะครับ
พระป่าพระป่า ครับตามศรัทธาตามศรัทธา นี่ก็ ไม่เคยมาลงเราก็ขอแรงแล้วให้มาช่วยหน่อย
อ่า
วัดไซน้อยมาจากวัดไซน้อยเลยเหรอครับเนี่ย
เมื่อวานเมื่อวานเนี่ย
อันนี้วัดบุรี
นี่วัดไซน้อยคุณอยู่วัดไซน้อยเหรอ
อ๋อเมื่อวานนี้เผาพ่อพระอาจารย์โบใช่ไหมครับ อ๋อโย โยมพ่อแกเสียเมื่อวาน
เราจะไป
นะครับ
เราเผาที่สามสี่ศพแต่วันละสามสี่ศพจากแต่นี่ก็ได้จ้ะ
อ้าวเฮ้ยคนขับ
เอฟ ซี คุณนนท์ค่ะ นี่ครับ พี่นนท์อยู่นี่ครับ
ลำนี้ไม่มีไม้เหรอครับ
แม่สวัสดีครับ
สาธุจานะบุญจากบุญตาด้วย
เอาป่าใส่ป่าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลงไหมลงไหม ไม่เป็นไรคุณแม่เดี๋ยว เดี๋ยวอาเจียนครับ
เช้าไม่มาด้วยกันไม่ไป
อืม
เห็น
วันนี้ก็มีคนมาร่วม
ว่าอุ่นใจแล้วทางนี้มีนะ
ทำบุญนะครับก็จำนวนมากนะครับ
ตีตรงนี้ออกมาตีสิบจะไม่ตื่นเลย
ใช่เหรอ
ประเพณีดั้งเดิมนะครับก็ ทำบุญตักบาตรนะครับในช่วงเช้านะครับของเขต พี่น้องชาวตำบลบางรักใหญ่ของอ้อมครับ
ใส่คอนเทนต์
เวลาจะคลองธรรมต้องการ
ระวังรถสับตกน้ำนะ
ติดต้นประป่าในวันนี้
สวัสดีครับพี่เจตครับ
เป็นของเราได้เกิดการชำรุด
สวัสดีพี่ก๊อฟครับ
กระเป๋าที่วละสามสี่ตกจาก
พี่ก๊อฟ
พี่ก๊อฟครับ
พี่ก๊อฟทำบุญไหมครับ ทำบุญเลยพี่ก๊อฟ คิว อาร์โค้ดด้านล่างเลยพี่ก๊อฟ
สวัสดีพี่กำนันแรมครับ
กำนันแรมทำบุญไหมครับ
เชิญจ้ะ เงินที่ท่านติดต้นป่าในวันนี้นะ
ครับวันนี้เราก็อยู่ที่ตำบลบางรักใหญ่ครับ
เมนของเราเกิดการชำรุดขึ้นจ้ะ
อยู่ตำบลบางรักใหญ่ครับตำบลตักบาตรนะครับช่วงเช้านะครับประเพณีดั้งเดิมนะครับของพี่น้องชาวตำบลบางรักใหญ่นะครับที่ อยู่อาศัยนะครับเอ่อคลองอ้อมนะครับนนท์
ได้ครับขอไม้ด้วยขอไม้หน่อยครับ
จากศพไม่มีญาติจ้ะ เชิญเลยจ้ะ เอาไม้ไหมจ้ะเอาไม้อีกไหมจ้ะ
สวัสดีพี่อั๋นครับ
หลวงพ่อรับกฐินได้ครับ
ว่าไงจ๊ะ
ถามว่ากฐินไป
กฐินไปแล้วจ้ะ สาธุจ้านาบุญมิจาบุญสาธุทุกคนจะไม่เจ็บไม่จนจ้ามีจริงแล้วจ้าจ้าจ้าขอเป็นดีนะต่อไปจ้าที่ที่ได้ตั้งตั้งกำลังของทำแล้วขอจงมันสำเร็จจงมันสำเร็จจงมันนุสกาเตเจริญพรบุญสาธุทุกคนจะไม่เจ็บไม่จน
ว่ามีเลขเด็ดไหมครับ
พี่ก๊อฟบอกว่าระวังตกน้ำนะครับ
ผมว่ายน้ำไม่เป็นพี่ก๊อฟ
พี่ก๊อฟบอกว่าเสียบเงินด้วยครับ พี่ก๊อฟบอกว่าเสียบเงินด้วยครับ
ผมไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยพี่ก๊อฟผมยอมรับเลย
ไม่เป็นไรใส่ด้วยกัน
มาใส่คุณ พึ่งบุญคุณแม่เลยเนี่ย
พี่กำนันแรมบอกว่า เอฟ ซี พี่สสครับ พี่เจบอกว่าพรุ่งนี้มีที่ไหนบ้างครับ
นี้ไม่มี
พรุ่งนี้ไม่มีแล้วพี่วันนี้ลอยกระทงวันสุดท้ายครับพี่
บอกว่านี้เรามีไปดูมวยมวยทะเลสิบ
อ๋อวันนี้มีมวยทะเลสิบโมงครับพี่ที่ไซน้อยวัดปลายคลองขุนศรีครับพี่เจตมาไหมครับสิบโมงเช้า ไม่ได้ลงครับสวัสดีครับนัทครับ
จะมีอีกทีแล้วแปดท่าน ของทางวัดไทย
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ตำบลบางรักใหญ่นะครับ คลองอ้อมนะครับ คลองอ้อมตำบลบางรักใหญ่ก็เป็นประเพณีดั้งเดิมนะครับของพี่น้องชาวตำบลบางรักใหญ่นะครับที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำนะครับอยู่ริมคลองอ้อมนะครับก็ร่วมทำบุญตักบาตรนะครับในช่วงเช้านะครับก็ตอนนี้ก็ มีคนมาทำบุญอยู่เรื่อยๆนะครับพระสงฆ์วันนี้มาจำนวนเจ็ดวัดนะครับ ขอเชิญชวนลอยกระทงหน่อยครับพี่ก๊อฟบอกอ่า
วันนี้นะครับก็ขอเชิญชวนในร่วมงานลอยกระทงนะครับในพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรีนะครับผมเห็นได้จัดจัดหลายงานมากนะครับ ในทุกๆตำบลนะครับยังไงก็ไปร่วมงานกันเยอะๆนะครับเงินมันจะได้ไหลเข้าสู่จังหวัดของเรานะครับแล้วก็เป็นประเพณี ที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นนะครับผม แต่ว่าวันนี้ผมก็จะมาที่ร้านมองดูคลองนะครับวันนี้เขาเปิดเป็นกรณีพิเศษใช่ไหมครับเพื่อให้มาลอยกระทงที่คลองอ้อมก็เชิญชวนมาได้ครับที่ตำบลบางรักใหญ่นะครับ นั่งรถไฟฟ้ามาก็ได้ เนอะ นั่นแหละครับ อาหารอร่อยนะครับที่นี่นี่เจ้าของ น่ารัก
พี่เจบอกว่าน่าจะมาไม่ทันครับถ้าบอกล่วงหน้าเดี๋ยวจะไปชกเองครับมวยทะเล
โอ้โห โหดมากเลยจริงไหม
เอ่อโปรโมทงานวันลอยกระทงวัดลาดประดุกหน่อยครับพี่กำนันแรม
ครับในขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนครับที่อยู่บริเวณ พื้นที่จังหวัดนนทบุรีนะครับวัดลาดประดุกนะครับเห็นมีงานประเพณีลอยกระทงจัดขึ้นแล้วก็มี การให้บริการคือ พาผู้ลอยกระทงเนี่ยไป เอาเรือไปลอยกลางน้ำนะครับ ที่
ทำบุญกลางคลอง
ทำบุญกลางคลองนะของลาดประดุกนะครับก็เชิญชวนนะครับใครอยากเจอกำนันแรมก็ไปที่ วัดลาดประดุกนะครับผม เอฟ ซี กำนันแรม
ต้นว่าลาดประดุกมีคลอง
ไม่รู้ไหมเป็นเป็นสระขุดใช่ไหม
เป็นสาขุดครับพี่
เป็นสระขุดครับคุณแม่
ใช่ครับ
ไม่มีเขาไม่มี
เพราะมันอยู่กลางดอน
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีคนดูหนึ่งหมื่น user ครับ
นี่เราหันหัน ส่องกล้องไปดูทางนู้นเลย
อ่า
นี่เป็นวิถีคลองอ้อมนะครับเห็นไหมครับ
นี่ครับ
ดาว
นี่ครับ เต็มเลยครับวันนี้อากาศดีมากครับ พี่ก๊อฟครับพี่พี่นนท์บอกว่ามี คิว อาร์ Code โอนได้นะครับ
โอนได้
ครับ
มีแมวแถวนี้แมวจรจัดเยอะ บอกที่มีแมวจรจัดเยอะ
ใช่ ร่วมทำบุญได้นะครับพี่ก๊อฟครับโอนมาบัญชีโดยตรงพี่ต่อนนท์เลยนะครับ
ของหมดแล้วใช่ไหม
อ่าวันนี้เราก็มีผู้ดูแลนะครับทาง
พระหมดแล้ว
ปลอดภัยนะครับทางน้ำนะครับมูลนิธิของสยามนนทบุรีนะครับ
ปกติหมดกี่โมงคุณแม่ เราจะหมดแล้ว อ๋อโอเค เอ้าเหมือนเขาตั้งขบวน
ก็มาดูแลนะครับ
อ้าวเหรอไม่ได้มาใครมามันใช่ไหม
ความปลอดภัยทางน้ำนะครับ
วัดอิน โอเค ผมเพิ่งรู้นะ
ใช่ต้องต้นทาง
อันนี้ก็ใกล้จะหมดขบวนแล้วคุณแม่บอกเพราะว่าเพราะว่าเขาตั้งขบวนที่วัดอิน จะจะจบที่ที่เรือหางยาวเนี่ยคุณแม่
จบที่วัดโมลี
อ่า อ๋อจบที่วัดโมลี
เราก็จะไปสิ้นสุดวัดโมลี
อ่า
อันนี้จะเป็นการแบบว่าเหมือน ตั้งขบวนแล้วก็มาตักบาตร ใช่ไหม สวัสดีครับ อันนี้วัดไหนครับหลวงพี่ครับ
บางโพ
วัดไหนแม่
วัดบางโพ
บางโพ
มันแล้วแต่นะคือพระร้อยแปดเนี่ยวัดไหนจะมาก็ได้
พี่สสก๊อฟบอกว่าสสพื้นที่ต้องโอนนะครับผม <laughs> พี่ พี่สสก๊อฟบอกว่าสสพื้นที่ต้องโอนนะครับผม
ไม่มีตังค์เลยพี่ก๊อฟ มีกฎหมาย
อ๋อเป็นคลองคลองอ้อมครับพี่ก๊อฟครับ
ของอ้อม
เป็นเป็นคลองอ้อมนนท์ครับพี่อยู่ในพื้นที่ของตำบลบางรักใหญ่ครับ
สวัสดีนะครับสาธารณสุขใจบุญเลยแล้วก็ จะร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีกับทางวัดสุราชนะครับหาข้าวเรื่อยๆนะครับหาจากเรือ ผ้าป่าสามัคคี
ถือว่าเรือถือว่าเรือเยอะไหมวันนี้
เยอะค่ะวันนี้เยอะมาก
เยอะใช่ไหมแม่ เยอะกว่าปีก่อน
พี่ก๊อฟบอกว่าคนดูน้อยครับไลฟ์พี่เขาบอกว่าให้พี่สสนนท์โดดน้ำครับจะได้เพิ่มยอดคนดู
วัดสุราช นะครับ นะครับเราก็มาบอกบุญกัน
สวัสดีครับ นะครับก็เดี๋ยวจะสิ้นสุดนะครับพิธีกรรมนะครับเอ่อ
เช้าดีเช้าดีอย่างนะก็มีของเทศบาลตำบลบางม่วงนะครับสร้างความครื้นเครงให้กับ ประเพณีโดยการมีแต่วงนะทางเรือ ก็โอเคนะถือว่าเทศบาลเทศบาลบางเลนนะแม่ขอ
บางเลนครับ
เทศบาลบางเลนครับ ยังไงก็ขอบคุณเทศบาลบางเลนด้วยนะครับที่ทำให้ดูมีชีวิตชีวา
เขาเข้ามาทุกปี
มาทุกปีใช่ไหมแม่นายกบางเลนนี่ใช้ได้ครับ
พอตอนบ่ายเนี่ยเขาจะมีแห่
ทำอาจจะมีแห่
แห่บอกชาวบ้าน
นั่นแหละ
เรือแต่ละวัน
บ่ายถึงแต่เมื่อวานใช่ไหม
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
แล้วก็วันเช้า
ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงขบวนสุดท้ายนะครับก็สิ้นสุดของสายบุญในช่วงเช้านะครับ ก็จบแล้วนะครับก็ประเพณีดั้งเดิมนะครับทำบุญตักบาตรในช่วงเช้านะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่คลองอ้อมครับคลองอ้อมนนท์ครับ
นะบอกเขา
ปีละครั้งนะครับ
ประเพณีตักบาตรร้อยแปดนี่จะเป็นจะเป็น เหมือนประเพณีเฉพาะต้นเล่าหน่อยดิ ให้ให้คุณแม่เล่าดีกว่าครับ
แม่เล่าหน่อยครับดั้งเดิม
ประเพณีเฉพาะใช่ไหมคุณแม่
หนึ่งปีมีครั้งเดียวค่ะ
ครับ
อ่าวันเป็นกลางเดือนสิบสองจะมีตักบาตรพระร้อยแปดอย่างเงี้ยทุกปี แล้วก็จะมีแรมแปดค่ำของทาง บางกรวย ก็มีวัดไทยวัดบางไทรวัดอุทยานวัดแก้วฟ้าอะไรพวกเนี้ย เขาจะมี อันนี้ ขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนสิบสอง
ร้อยแปดนี่น่าจะมาจากร้อยแปดพันเก้าใช่ไหมแม่
อ่าร้อยแปด
ก็คือมาจากทั่วสารทิศมาได้หมดขอให้มีเรือ
ให้เป็นพระ
ให้เป็นพระก็ได้จะสามารถมีพระพุทธรูปก็ได้ที่มารับ มารับ สวัสดีครับคุณรอ
สวัสดีครับ
แบบบางทีคนคนเขาเล่นสนุกเขาก็ห่มเป็นพระแล้วเขาก็มา
อ่า
ถ้าเหรอปลอมเป็นพระเหรอแม่
อ่า
ไม่จริงเหรอ
บางครั้งอ่ะมี
แต่คือไม่ได้ผิดอะไรใช่ไหม
ไม่ได้ผิด
สนุกสนาน
หมายความหมายความข้างหลังเขา
บางครั้งก็มีการเล่นเล่นสนุกสนานก็คือปลอมเป็นพระ ใส่ผ้าเหลืองมาเนี่ยนะครับก็พายเรือมา หลอกชาวบ้านแต่มันเป็นความเป็นประเพณี แม่เขาบอกเป็นประเพณีสนุกสนานไม่ได้มีความผิดอะไรครับ
อ่ะแม่สองรูปสุดท้ายครับแม่ใส่บาตรหน่อยสองรูปหมดแล้ว สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
ลงไหมครับพี่ เอาไป
ขออนุญาตครับ
จบแล้วนะ โอเค ก็น่าจะตอนนี้ก็ จบแล้วนะครับผมไงแล้วก็หนึ่งแล้วก็ขอบคุณเจ้าของสถานที่นะ มองดูคลองนะครับดรดรออฟ นะครับผมแล้วก็น้องต้น นี่อยู่กรรมาธิการปราบปรามการฟอกเงินนะครับ เนี่ยก็ขอบคุณนะครับผม
ครับนี่ครับ
ครับผม
สวัสดีครับเดี๋ยวขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ
เก้าโมง
สวัสดีครับ
ดงกล้วย
ปิดอันไหนครับพี่นนท์ ปิดอันไหน ปิดอันนี้ปะ
ฟินิช